<laughs> ซุ้มใส่หน้าเขาก่อน อ้าวยกแล้วยกแล้วยกแล้วพี่น้อง พี่สายข่อยดากออกนะพี่เอ้ยพี่ดากออกนะ โอ้ยตาย น้อยจากอันนั้นเดี๋ยวมันก็ใหญ่กระดอเท่
บอกมันของกับ
เอ้า
ส่วนอันนั้น
ก็ยังบอกแล้วว่า เล็กๆไม่ใหญ่ๆเอา
เออเอาอีก <laughs> ฟังพี่น้องฟังพี่ข่อยเว้า
เล็กๆไม่ใหญ่ๆทำ
โอ้ยได้เอาหอยมาจุ่ม
เอ้ยโดนๆได้เอาหอยมาจุ่มน้ำที่มันซื่นดีไร
แต่มันเย็นนี่ไรติเย็นเย็นยาวๆติ
โอ้ยหดยาวๆว่าหอย
เฮ้ยเงินไหลเป็นไดพิษตั้งหอยเป็นไดพิษหอยสุถึกบ่พิษตั้งหมดอ่ะ
หลายพันเยอะ
หัวงอข้างอยู่เนี่ยมันเอางัดคักแค่เนี่ยพิษมันบ่โปกบ่ได้หอบ่แรง
ทางงัด ดอกพี่น้อง
โอ้ยดอกบ่สังคนหากินน้ำกันยอเด้
เมื่อวานแหมเขาโห
มัน
พี่น้อง
อยู่นี่มันยกรอง
พวกโอ้ยผมตั้งงัดเอาก็ดอกก็เนี่ย ฟาดบางพี่น้องเอ้ยบางคนทางงัดทางงัดละคนละพอบ่แรงโปกเบิดเด้อ
แล้วพี่น้อง
ปลายังก็ได้
อีหยังจ้ะปลาไม่ยาก
โอ้ระวังเด้อมันตอดเด้อ
ใหญ่เป็นตาสะใจเป็นตาได้คักก็ เนาะมันก็ได้
เนาะ
ปลาคักก็
โอ้
ยายมายายนี่ปิดบ้านไปใส่เนาะ ขายเบิดบ่มื้อนั้น
เอาเหลืออยู่จะถุงบ่
เดี๋ยวขนมยัง
ขนมอันอีหยังก็ไหลแล้ว
ตัวไม่ตัวไปเบิ่งได้กวางจะดองฟ้าเห็นหน้ามันนี่เด้อ บ่ครับ
ขนมตาลเหลือบ่ยี่ถุงดอกเจ้าของเจ้าว่าจะไปวัดน้ำ
ผู้ด่าบัวบัวแล้วเดี๋ยวตัวใหญ่
โอ้เอาพุ่นเอาปากกาเจ้าเฮียติพี่อ้ายายนั่นสิหลุดได้เลยนะ
ไปหากุ้งมา
โอ้ยยายจอยกะไร เออ มันว้ายก็ส่งตัวใหญ่แท้นะมันอยากกะมันปากกาใหญ่กูหลุดเด้อสัว
ว้าของขวัญบ่ได้นะ
ว้าย
มาจ้ามาจ้า
ตัวเท่านั้นกับมันเด้อสิบอกให้เด้อกันปากถือว่าปากกาเหรอ
แต่ว่าตัวน้อยๆกับมันเถอะ มาเด้อจ้าเด้อเล่นกล้องเด้อจ้าป่าไอ้ป่า มิดอีหลีพี่น้องแมว
โอ้ยกไหล ยกไหลก็สิโปกบนแล้วเนี่ยก็ว่า
ได้เงินเป็นพันแล้วมึง
เจ้ถือบ่ถือก็อยู่
คนเดียวเนาะ
พวกข้างหลายเนาะ ขี้เดียดคนเด้อ ค่อยไปเบิ่งเดี๋ยวไปเบิ่งพญายเสียงพุ่นก่อน เปิดเบิ่งคลิปเจ้าของน้ำแมลงอยู่อัดลงอันนั่นให้ เบิ่งบักยายกวางพญายเสียงยายแหลมยกเนาะนี่คือจะได้หลายแต่ว่า นอนพอดีมาสวยหลาย มาสวยแล้วมาสวยแล้วพอดีแล้วนอนหลับนอนก่อน ไปร้านนั่นไปร้านเอาใส่มากุมาเอารถไปกุใส่หน่อยแล้ว
น้องผู้ขาดทั้งนั้นน่ะ ตัดออกไปน้องแค่นี้ละ ออกน้องเงี้ยๆแล้วก็
นี่กองเคียดิพี่น้อง
ปลา
เออส่งให้หยังหรอมันหมดนั่นไหม
พวกคบกับไรนี่ปั๊บ
สาวอ้อย
เลี้ยงแล้วเมียบ่อยไปนอนน้ำโคกอะ
พาไปน้ำนะแม่บอก
แม่งด่าได้มือละร้อยก็บอก
ขาฉันเปียกบ่ฮือเนาะบ่รถฉันเปียก
สวรรค์นั่น
เจ้
บ่รถฉันขาดฉันก็ฮือฉัน
เอายกมาเดี๋ยวพี่น้อง เขาสิได้บ่
ไปนะ
พอมี
แย่งกันอยู่กินด้วย
เออสองถืออยู่เด้เนาะ
เขากินแน่ตัวกินแน่เขากินแน่นะ
นี่มันของใส่ช่วงตัวแล้วที
เดี๋ยวถ้าน้ำท่วมบ้านท่วมบ้านเฮาก็สิได้พี่น้องคำนอง จะมี หากินตามฤดูกาลนะคะ
หามได้พ่อใหญ่แล้วมาบอกผมเท่าที่เนี่ย ยกรถเนาะท่าน ดังที่ลงหาม แล้วกันคือยาวอ่ะเนี่ย
ยกแล้วพระยายเสงบ่ได้พี่น้องเบิ่งเด้อบ่ได้
น้องแสง
เดินช้างอยู่
เออเต้นบ่พระยายเสง
มา ยกรถ ดังที่ลงหาม
ถามแล้วแล้วบอกเป็นไง
นี่ยายกวางเด้อพี่น้อง
ยังที่ไหน
โอ้หนังหนึงอยู่ไกลพุ่น ผู้ใดอยู่ไกลหมู่พุ่น
เสียงไว้
ไปแน่
ฮะ
เดี๋ยวไปหา
โอ้
ไปแจ็คของ